ฮักหวานคาเฟ่แบบบ้านๆที่ทำง่ายๆอร่อยได้ที่บ้านคลิปนี้เราจะมาทำชากุหลาบนมเย็นในปริมาณ สอง ลิตร
แล้วมันจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างล่ะ
อย่างแรกเลยก็เป็นใบชากุหลาบเราจะใช้ในปริมาณ สี่สิบ กรัม น้ำตาลอ้อยก็จะเป็นน้ำตาลที่ไม่ได้ขัดสีก็จะมีรสหวานที่ละมุนแล้วก็จะให้สีน้ำตาลอ่อนๆด้วยครับผงครีมเทียมอันนี้เป็นครีมเทียมนมก็จะมีกลิ่นหอมรสนมครับก็จะใช้หนึ่งร้อยกรัม ครีมเทียมข้นหวาน สองร้อยยี่สิบ กรัม น้ำเปล่า สอง ลิตรเตรียมวัตถุดิบครบแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่ผงใบชาของเราลงไป แล้วก็กดๆครับให้น้ำเนี่ยโดนใบชาแบบทั่วๆสีของน้ำเนี่ยก็จะค่อยๆเข้มขึ้น เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีครับชากุหลาบเนี่ยมันจะช่วยเรื่องการระบายเป็นเหมือนยาระบายอ่อนๆเลยครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยกินทีไรแตกทุกทีครับ พอพักทิ้งไว้ครบห้านาทีแล้วเนี่ยก็ถุงชาออกแล้วบีบน้ำชาออกมาครับ จากนั้นเราก็เปิดไฟอ่อนแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปครับแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายให้หมดก่อนครับ แล้วก็ใส่ผงครีมเทียมลงไป คนให้ผงครีมเทียมละลายให้หมดก่อนครับ แล้วก็ค่อยใส่นมข้นหวานลงไป จากนั้นก็คนให้นมข้นหวานละลายให้หมดครับแล้วก็ปิดไฟได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับชากุหลาบนมเย็นพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แล้วก็ท็อปด้วยครีมเทียมข้นจืดครับจะใส่มากหรือน้อยก็แล้วแต่ชอบครับรสชาติของชากุหลาบนมเย็นพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะได้กลิ่นหอมของชากุหลาบเป็นกลิ่นแบบดอกไม้ดอกไม้หน่อยครับแล้วก็มีรสหวานมันสำหรับความหวานเนี่ยจะเพิ่มหรือลดก็แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆเลยครับ
ชากุหลาบนมเย็นสองลิตรอันเนี้ยต้นทุนกี่บาทเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเรามาลองคำนวณต้นทุนดูกันครับ อันเนี้ยก็เป็นวัตถุดิบที่เราใช้ทั้งหมดครับเดี๋ยวเราลองมาคำนวณดูว่าแต่ละอันเนี่ยคิดเป็นเงินกี่บาท สำหรับใบชากุหลาบหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเราใช้ไปสี่สิบกรัมคิดเป็นเงินสี่สิ สิบหกจุดหกเจ็ด บาท น้ำตาลอ้อย หนึ่งพัน กรัม ยี่สิบห้า บาท เราใช้ไป สองร้อยยี่สิบ กรัม คิดเป็นเงิน ห้าจุดห้า บาท ผงครีมเทียม หนึ่งพัน กรัม ราคา หนึ่งร้อยแปด บาท เราใช้ไป หนึ่งร้อย กรัม คิดเป็นเงิน สิบจุดแปด บาท ครีมเทียมข้นหวาน สองพัน กรัม ราคา หนึ่งร้อยสอง บาท เราใช้ไป สองร้อยยี่สิบ กรัม คิดเป็นเงิน สิบเอ็ดจุดสอง บาท ครีมเทียมข้นจืด กระป๋องละ สามร้อยแปดสิบห้า กรัม ราคา ยี่สิบสาม บาท อันเนี้ยเราจะใส่โรยหน้าไปแต่ละแก้วก่อนดื่ม เราก็คิดโดยประมาณ หนึ่งร้อย กรัม คิดเป็นเงิน ห้าจุดเก้าเจ็ด บาท พอเราคิดเป็นเงินออกมาก็จะได้ตามนี้ครับ ราคารวมทั้งหมดก็จะได้เท่ากับ แปดสิบเอ็ด บาท อันเนี้ยก็จะเป็นราคาโดยประมาณ ยังไม่รวมค่าแก๊สหุงต้ม แล้วก็ราคาวัตถุดิบของแต่ละพื้นที่ก็อาจจะไม่เท่ากันครับ ราคาเนี้ยถ้าไปซื้อกินที่ร้านก็น่าจะได้ประมาณสักสองแก้วครับ แต่ถ้าทำกินเองแบบเนี้ยก็จะแบ่งกินได้ หกถึงแปด แก้วเลยครับ ประหยัดเงินไปได้หลายบาทเลยครับ แล้วก็เราสามารถควบคุมรสชาติได้ตามใจเราด้วยครับ ชอบหวานมากหรือหวานน้อย หรืออยากได้รสชาติเข้มๆก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยครับ
อ๋อ โอเค จบ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยครับ ขอบคุณครับ